วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า ขั้นตอนแรกเพื่อนๆไปถ่ายภาพมาภาพหนึ่งนะคะ จะเป็นภาพอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆต้องการค่ะ ที่มียอดสูงๆ จากนั้นเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยค่ะ
เธอลงมา
ลงไม่ได้
เอาแล้วขึ้นไปยังไงอะ
ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็มาอยู่บนนี้แล้ว
ลงมาไม่ลงเขากลับบ้านแล้วนะ
ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเลือกโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ กดเครื่องหมายบวก เลือกรูปภาพ แล้วเลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ จิ้มที่คลิปวิดีโอของเราหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลยค่ะ จิ้มที่รูปภาพด้านบนหนึ่งครั้งค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปแล้วลากไปให้เสมอกับคลิปด้านล่างได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี เลือกการลบแบบกำหนดเอง เลือกแปรง ปรับขนาดหัวแปรงตามต้องการ กดค้างที่ตัวเราแล้วระบายสีให้ทั่วตัวเราได้เลยค่ะ หากระบายสีเลอะเทอะเพื่อนๆใช้ฟังก์ชันยางลบลบออกได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ตัวเราแล้วปรับขนาดตามต้องการค่ะ อยากให้ไปยืนอยู่ตรงจุดไหนก็ลากไปเลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียงและบันทึกคลิปวิดีโอไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ